คุณผู้ชมคะจากเหตุการณ์ที่คนไทยจะต้องสูญเสียพ่อของแผ่นดินไปนะคะเมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมา
ค่ะ
ดังนั้นค่ะทำให้กิจกรรมการจัดปีใหม่นะคะกิจกรรมรื่นเริงต่างๆก็มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบไปตามความเหมาะสมค่ะ
ค่ะ
ทางด้าน Central World นะคะก็มีการจัดกิจกรรมค่ะ สคสส่งความสุขถึงพ่อบนฟ้านั่นเองนะคะ
อืม
กระทรวงวัฒนธรรมได้ร่วมกับพันธมิตรจากหลากหลายองค์กรค่ะเตรียมจัดกิจกรรมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะภายใต้ชื่องานว่าแสงเทียนแห่งสยาม at Central World รวมดวงใจไทยทั้งชาติส่ง สคสถึงพ่อบนฟ้าโดยได้จัดงานแถลงข่าวการเตรียมความพร้อมอย่างเป็นทางการไปแล้วเมื่อเย็นวานนี้นะคะโดยกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นค่ะก็จะเป็นอีกหนึ่งงานที่ทำให้ประชาชนคนไทยได้มารวมใจกันเพื่อกลั่นทุกความรู้สึกออกมาให้กึกก้องไปทั่วโลกค่ะผ่านการส่ง สคสถึงพ่อบนฟ้ารวมไปถึงมีการร้องเพลงพรปีใหม่พรจากพ่อที่คนไทยจะไม่มีวันลืมนะคะพร้อมทั้งฟังบทเพลงพระราชนิพนธ์กลางแจ้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดมีศิลปินดารามาขับกล่อมเสียงเพลงจนถึงไฮไลท์สุดพิเศษนะคะก็คือการจุดเทียนในคืนข้ามปีครั้งแรกและครั้งเดียวค่ะที่เปรียบเสมือนการรวมใจของคนไทยทั้งชาติเพื่อน้อมรำลึกถึงในหลวงรัชกาลที่เก้ากันอย่างพร้อมเพรียงค่ะ
เราได้นำมาบทเพลงซึ่ง ค่ายเราเนี่ยได้ทำเพลงพิเศษขึ้นมาเพื่อระลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับชื่อเพลงว่ากาลครั้งหนึ่งตลอดกาลไปร้องแล้วก็ไปเล่นให้ทุกคนฟังเป็นถือเป็นครั้งแรกเลยก็ว่าได้นะครับ
เราจะแตกต่างจากทุกปีอะค่ะ ทุกปีเราจะเคาน์ดาวน์แต่ว่าปีนี้เราจะเปลี่ยนมาเขียนสคสถึงถึงพ่อบนฟ้า เพราะว่าปกติเนี่ยพ่อจะเขียนให้เราทุกปี แต่ปีนี้เราจะร่วมกันเขียนแล้วก็ส่งถึงพ่อ
ก็อยากจะเชิญชวนนะครับคนไทยทุกๆคนนะครับให้มาร่วมกิจกรรมด้วยกันนะครับเราจะมีกิจกรรมดีๆหลายกิจกรรมเลยที่เราจะทำร่วมกันนะเราจะสวดมนต์ร่วมกันเราจะระลึกถึงพ่อหลวงร่วมกันก็อยากจะเชิญชวนทุกๆคนนะครับให้มาร่วมกันครับ